TopMent Thailand สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะที่แต่ละคนจะมีสิ่งที่ชื่นชอบสำหรับในแต่ละสถานที่แตกต่างกันออกไป ทั้งๆที่เป็นสถานที่แห่งเดียวกัน และก็เช่นกันค่ะ เมื่อมีการตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด หรือสิ่งที่คุณชื่นชอบมากที่สุด เกี่ยวกับประเทศไทย ก็ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาคำตอบสำหรับคำถามนี้กันอย่างมากมาย ซึ่งแต่ละคนก็มีคำตอบที่แตกต่างกันออกไป ตามแต่ละมุมมองหรือความรู้สึกของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนก็ได้เข้ามาพบเจอกับเรื่องราวที่แตกต่างกัน จึงทำให้คำตอบที่ได้มีความหลากหลายมาก แต่ที่ขึ้นมาในลำดับต้นๆเลยก็มักจะเป็นการชื่นชอบในอาหารไทย โดยมีอยู่ความคิดเห็นหนึ่งดูเหมือนว่าจะชื่นชอบประเทศไทยเป็นอย่างมาก เนื่องจากเขาได้มาตอบคำถามนี้เอาไว้ ซึ่งคำตอบของเขานั้น เขาได้แบ่งเอาไว้ถึง สิบเอ็ด ข้อ และได้แจกแจงแต่ละข้อเอาไว้แบบละเอียดยิบ ซึ่งแอดคิดว่าเป็นคำตอบที่น่าสนใจจึงนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ส่วนคำตอบของชาวต่างชาติท่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สิบเอ็ด เหตุผลที่ทำให้ฉันรักประเทศไทย ฉันเคยมาเมืองไทยหลายครั้งจนนับไม่ถ้วนแล้ว และฉันเคยอยู่ที่กรุงเทพสองครั้งแล้ว และถ้าฉันอยู่ห่างจากที่นี่ไปนานมากกว่าหนึ่งปี ฉันรู้สึกราวกับว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตได้ขาดหายไป ตอนนี้ฉันจากที่นั่นมากว่า สิบแปด เดือนแล้ว และความตื่นเต้นของฉันก็หลั่งไหลออกมาราวกับเหงื่อที่ไหลออกมาในช่วงฤดูร้อนของกรุงเทพอันร้อนระอุ ผู้คนมักจะถามฉันว่าทำไมฉันจึงกลับมายังสถานที่ที่ฉันเคยไปมาแล้ว แทนที่จะไปสำรวจสถานที่ใหม่ๆ นั้นเป็นคำตอบง่ายๆ เพราะฉันรู้สึกผูกพันกับพวกเขา ฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเมื่อได้กลับไปเยี่ยมพวกเขา และประเทศไทยน่าจะเป็นที่เดียวที่นอกจากสหรัฐอเมริกาที่ฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านมากที่สุด และทำไมฉันจึงรักประเทศไทยมากมายขนาดนี้ ต่อไปนี้คือเหตุผล สิบเอ็ด ข้อที่บ่งบอกว่าทำไมประเทศไทยจึงเป็นหนึ่งในประเทศที่ดีที่สุดในโลกที่น่าไปเยือนมากที่สุด ข้อแรก อาหารอร่อย เมื่อมีคนบอกว่าชอบอาหารไทยแต่ไม่เคยมาเมืองไทย ฉันอดคิดไม่ได้เลยว่าคุณไม่เคยสัมผัสอาหารไทยจริงๆมาก่อน อาหารไทยที่ทำในประเทศไทยดีกว่าที่ใดในโลกนี้ มีความหลากหลายและรสชาติมากมายให้คุณได้ลิ้มลอง ปากของคุณจะเต้นด้วยรสชาติเมื่อคุณได้มากินด้วยตนเองที่นี่ อาหารที่นั่นมันเตะปากคุณมาก ฉันมักจะสั่งแบบไม่เผ็ด เพราะตามมาตรฐานของไทยหมายถึงพริกเพียงเม็ดเดียว และถ้าคุณกินมากกว่านั้น คุณจะต้องดีดดิ้นราวกับงูที่กำลังจะตาย ฉันมีความอดทนต่ำสำหรับอาหารรสเผ็ด ทั่วท้องถนนของประเทศไทย แผงลอย มีบริการอาหารไทยเต็มไปหมด อาหารที่ถูกที่สุดและดีที่สุดที่เท่าที่คุณจะสามารถหาได้ และไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนของวัน คุณก็จะสามารถหาอาหารมากินได้จากที่ไหนสักแห่งเสมอ นอกจากนี้ยังมีอาหารนานาชาติรสเผ็ดอยู่มากมายในประเทศ ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่เป็นสากลมาก เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติจำนวนมากอยู่ทั่วประเทศ ฉันชอบซูชิที่อยู่ในภัตตาคารในกรุงเทพมากที่สุด นอกจากนี้คุณยังสามารถหาอาหารฮาลาลและอาหารอินเดียที่น่าตื่นตาตื่นใจได้ในย่านใจกลางเมืองแถบสุขุมวิท แล้วก็น่าแปลกใจที่คุณยังจะพบกับอาหารเม็กซิกันได้ด้วยเช่นกัน ประเทศไทยคือสวรรค์อันสูงสุดของนักชิม ข้อที่สอง อากาศอบอุ่น ฉันรักแสงแดดมาก ซึ่งมันทำให้แม่และแพทย์ผิวหนังผิดหวังมาก ฉันคิดว่าหลังจากขุดหิมะในบอสตันมาเกือบทั้งชีวิตแล้ว ฉันก็จะจมดิ่งสู่ดวงอาทิตย์ เพราะในเขตร้อนไม่มีหิมะให้ตัก ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีฤดูมรสุม แต่ฉันก็ชอบความร้อน และความจริงที่ว่าประเทศไทยมีอากาศร้อนชื้นอยู่เสมอ เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจฉันมาก ฉันไม่เคยสวมเสื้อแจ็คเก็ต และฉันสามารถใส่เสื้อยืดและกางเกงขาสั้นได้ตลอดเวลา โอเค นั่นไม่จริงเลย ในเดือนมกราคม ฉันสวมแจ็คเก็ต เพราะอากาศมันใกล้จะถึง ยี่สิบ องศาแล้ว ที่นี่คุณสามารถแยกแยะชาวต่างชาติจากกลุ่มนักท่องเที่ยวได้ง่ายๆ เพราะชาวต่างชาติคือคนที่สวมเสื้อกันหนาวและแจ็คเก็ตในเดือนมกราคม ฉันเคยมีเพื่อนมาเยี่ยมฉัน และฉันปฏิเสธที่จะเปิดเครื่องปรับอากาศในอพาร์ตเมนต์ของฉัน มันหนาวเกินไปสำหรับเรื่องนั้น ข้อที่สาม ผู้คนที่นี่เป็นมิตรมาก คนไทยเป็นคนที่ดูแล้วน่าคบมากที่สุด เท่าที่ฉันเคยพบมา พวกเขามีความสุขเสมอ ยิ้มเสมอ สุภาพมาก และให้ความช่วยเหลือด้วยดีเสมอ พวกเขาจะช่วยคุณ ถ้าคุณมีปัญหา และช่วยแปลให้คุณ ถ้าคุณพูดภาษาไทยไม่ได้ พวกเขาปฏิบัติต่อคุณอย่างดี และทุกครั้งที่ฉันกลับมาที่นี่ เจ้าของร้านในท้องถิ่น มักจะทักทายฉันด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นและอ้อมกอดใหญ่ๆ คนไทยมีความทรงจำที่น่าอัศจรรย์ แค่พบกันครั้งเดียวก็ได้เป็นเพื่อนกันตลอดไปแล้ว ฉันรู้สึกปลอดภัยมากในประเทศไทย คนไทยไม่ค่อยขโมยหรือก่อปัญหาใดๆ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ฉันรู้สึกสบายใจ ที่จะทิ้งแล็ปท็อปไว้ข้างนอกในขณะที่ฉันเข้าห้องน้ำ ข้อที่สี่ perfect ที่สุดสำหรับการเดินทาง ประเทศไทยอยู่ท่ามกลางทุกสิ่ง ไปฮ่องกงสามชั่วโมง สองชั่วโมงสู่สิงคโปร์ สี่ชั่วโมงสู่บาหลี และอยู่กึ่งกลางระหว่างออสเตรเลียกับยุโรป เมืองไทยสามารถไปในหลาย ๆ ที่ได้ง่าย ๆ ซึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างฉัน มันน่าสนใจจริง ๆ และคุณสามารถไปยังจุดหมายปลายทางเหล่านี้ได้ในราคาที่ถูกมาก พรุ่งนี้ฉันจะไปสิงคโปร์เป็นเวลา สี่ วัน และมีค่าใช้จ่ายเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย และไม่ใช่วิธีที่ดีสำหรับการใช้ชีวิตในช่วงสุดสัปดาห์ ข้อที่ห้า หมู่เกาะเขตร้อนที่สมบูรณ์แบบและเหมาะสำหรับการถ่ายรูปโปสการ์ด ฉันรักชายหาด ฉันสามารถนั่งเล่นบนหาดทรายและไปว่ายน้ำได้หลายชั่วโมง มันเป็นสวรรค์สำหรับฉัน ในขณะที่ประเทศไทยได้รับการพัฒนามาหลายปีแล้ว และชายหาดที่ดีที่สุดหลายแห่งถูกทำลายจากการพัฒนาที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่คุณก็ยังสามารถพบเกาะและชายหาดที่เก่าแก่และสมบูรณ์แบบได้ทั่วประเทศ ฉันรักเกาะช้างเป็นพิเศษ เกาะกูด เกาะสุรินทร์ เกาะอาดัง และเกาะลันตา เกาะที่ดีที่สุดอยู่ทางใต้ใกล้ชายแดนมาเลเซีย พวกมันวิเศษมากและเป็นสวรรค์สำหรับฉัน ข้อที่หก ป่าอันเขียวชอุ่ม ฉันชอบนั่งเล่นที่ชายหาดมากแค่ไหน ฉันก็ชอบเดินป่ามากเท่านั้นด้วย และประเทศไทยก็มีบางแห่งที่สวยงามและเขียวชอุ่มที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา จากป่าและช้างในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทะเลสาบที่มีชื่อเสียงของเขาสกทางตอนใต้ ไปจนถึงป่าที่มีชื่อเสียงและเส้นทางเดินป่าของชาวเขาใกล้ๆกับเชียงใหม่ คุณสามารถแก้ไขปัญหาป่าเขตร้อนของคุณได้อย่างง่ายดายที่นี่ พวกมันอาจจะไม่ใช่ป่าดงดิบหรือป่าเถื่อนแบบบางแห่งในเกาะบอร์เนียวหรือตอนกลางของแอฟริกา แต่ก็ยังมีทิวทัศน์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ มีป่าทึบ มีน้ำตกเพื่อคลายร้อน และมีสัตว์ป่าที่น่าสนใจมากมาย ข้อที่เจ็ด สิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ ประเทศไทยเป็นประเทศที่คุณสามารถเจอได้ทั้งคนท้องถิ่นและชาวต่างชาติปะปนกันเต็มไปหมด คุณสามารถพบเจอชาวต่างชาติได้มากเท่าที่คุณต้องการ เนื่องจากนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่หมดแล้ว ประเทศไทยจึงมีความเป็นสากลมาก มีห่วงโซ่อาหารจากทั่วโลก ร้านอาหารและร้านค้านานาชาติเต็มไปหมด สตาร์บัค และภาพยนตร์ฮอลลีวูด ประเทศไทยเป็นแหล่งรวมของผู้คน และคุณจะพบผู้คนจากทั่วโลกได้ที่นี่ ฉันได้รู้จักเพื่อนชาวฝรั่งเศส เยอรมนี อาร์เจนตินา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ญี่ปุ่น และอิสราเอลที่นี่ ข้อที่แปด อยู่เมืองไทยสะดวกสบายที่สุดแล้ว ที่เมืองไทยถ้าคุณหิวตอนตีสามครึ่ง มีคนขายอาหารให้คุณ ต้องการขึ้นรถบัสไปเวียดนาม ที่นี่ก็สามารถจัดหาให้คุณได้ง่ายๆ ต้องการซื้อของนอกเวลาทำการใช่ไหม มีร้านเปิดขายให้คุณ มีร้านขายยาตอนตีสอง คุณอยากได้อะไร เวลาไหน คุณหาได้ทั้งนั้น การอาศัยอยู่ในประเทศไทย มันง่ายมากที่คุณจะย้ายตัวเองไปยังที่ต่างๆ และในกรุงเทพ คุณไม่จำเป็นต้องรอแท็กซี่ ข้อที่เก้า ผู้หญิงสวย มันคือเรื่องจริง คนไทยค่อนข้างดูดี มีเหตุผลมากมายที่คนจำนวนมากมาที่นี่ และแต่งงานกับคนไทย พวกเขาค่อนข้างฮอต และเป็นที่นิยมมาก เป็นการดีที่จะได้มายังประเทศที่ทุกคนหน้าตาดี ผู้หญิงที่นี่สวยจริงๆ ผิวสวยและมีรูปลักษณ์พิเศษมาก เพื่อนของฉันทุกคนเคยเดทกับสาวไทย ข้อที่สิบ กรุงเทพ ครั้งแรกที่ฉันเดินทางไปที่นั่น ฉันเกลียดกรุงเทพ จนกระทั่งฉันได้ย้ายไปอยู่ที่นั่นอย่างจริงจัง มันก็ได้ทำให้ฉันตกหลุมรักมัน กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ง่ายต่อการอยู่อาศัย มีกิจกรรมให้ทำมากมาย มีบาร์ที่ยอดเยี่ยม มีอาหารเลิศรส ง่ายต่อการเดินทางยกเว้นในชั่วโมงเร่งด่วน ฉันรักเมืองที่มีอะไรให้ทำอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเวลาไหนของวัน หรือวันไหนของสัปดาห์ คุณก็จะสามารถหาทำอะไรในกรุงเทพได้เสมอ ซึ่งมันก็เหมือนกับนิวยอร์ก กรุงเทพเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล ข้อสุดท้ายข้อที่ สิบเอ็ด ใช้ชีวิตที่นี่มันถูกมาก เที่ยวประเทศไทยค่าใช้จ่ายถูกมาก และยิ่งถูกมากถ้าคุณจะมาอาศัยอยู่ที่นี่ เมื่อวานฉันใช้เงินไปเพียงแค่ สี่ ดอลลาร์สำหรับอาหารทั้งหมดของฉันในวันนั้น รวมทั้งเครื่องดื่มและของว่างแล้ว อาหารส่วนใหญ่จากผู้ขายริมทางมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้น ฉันสามารถเข้าพักห้องพักส่วนตัวได้ในราคา สิบ ดอลลาร์ต่อคืน หรือจะนอนพักที่บังกะโลริมชายหาดได้ในราคา สิบห้าถึงยี่สิบ ดอลลาร์ต่อคืนเท่านั้น อพาร์ตเมนต์ใจกลางกรุงเทพราคาแค่ สามร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน และไม่น่าเชื่อ ห้องมันใหญ่กว่าที่ฉันต้องการมากๆ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้ความคุ้มค่าสำหรับเงินของคุณอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อ สองสาม ปีก่อน ฉันบอกเพื่อนของฉันว่าใช้เวลาเที่ยวรอบเกาะหนึ่งเดือนหมดเงินไปแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์เท่านั้น เขาช็อก เขาถามฉันว่าใช้เงินมากขนาดนั้นได้ยังไง ประเทศไทยเป็นประเทศที่ค่าใช้จ่ายถูกมาก หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ถือว่าเป็นเงินที่มากอยู่ แต่ถ้าเป็นที่นิวยอร์กซิตี้ ฉันจะต้องจ่ายเงินเป็นสองเท่าสำหรับการเช่าห้อง ดังนั้นเมื่อมีคนถามฉันว่าฉันชอบประเทศอะไร ฉันจะพูดเสมอว่าประเทศไทย แต่ละคนมีเรื่องราวที่น่าทึ่งเป็นของตนเอง ไม่มีประเทศไหนที่ดีไปกว่ากัน เพราะทุกประเทศมีความแตกต่างในแบบของตัวเอง แต่ประเทศไทยมีสถานที่ที่พิเศษในใจฉัน เรามีประวัติศาสตร์อันยาวนานร่วมกัน ฉันจะกลับไปที่ประเทศนี้เสมอ ฉันรักที่นี่มากมายเหลือเกิน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากชาวต่างชาติคนหนึ่งที่มีความรู้สึกดีๆกับประเทศไทย ที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ แล้วพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ